สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็จะมีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 นั่นเองครับว่าทำไมจ่ายกันล่าช้าบางคนก็บอกว่าเงินไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าสักทีอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ทำให้ระส่ำระสายไปตามๆกันนั่นเองครับก็คือว่ามีการจ่ายน้อยบนกันชักช้าเงื่อนไขขั้นตอนเยอะขาดการชี้แจงสร้างความเข้าใจไร้ความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเราต้องรับรองทุกแปลงก่อนจ่ายเงินหรือไม่สำหรับการประกันรายได้ชาวสวนยางรอบใหม่ก็ต้องได้รับการรับรองสวนยางทุกแปลงจากคณะกรรมการของระดับตำบลอำเภอที่มีความสับสนไม่เข้าใจในระเบียบขั้นตอนปฏิบัติตั้งแต่ระดับพนักงานเจ้าหน้าที่คณะกรรมการตรวจรับรองแปลงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนตลอดไปจนถึงเกษตรกรชาวสวนยางและได้มีการทยอยโอนจ่ายเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรของธกส.ที่ได้กำหนดไว้ถึง 16 งวดนั่นเองก็ถือว่านานพอสมควรนั่นเองทำให้ต้องใช้ระยะเวลาจ่ายเงินลากยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 กันเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือที่ล่าช้าช้ามากๆประกอบกับการกำหนดจ่ายเงินชดเชยรายได้ไว้เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนับว่าเป็นการช่วยเหลือเพียงแค่น้อยนิด และก็ไม่เป็นไปตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภานั่นเองครับก็คือมีการบิดพลิ้วไม่ทำตามสัญญานโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนหรือไม่ขั้นตอนการดำเนินการคร่าวๆตรวจสอบรายชื่อรับรองแปลงแล้วก็จ่ายเงินตามขั้นตอนลำดับนี้เลยนะครับ มาดูการตรวจสอบสิทธิ์เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 4 จากการประกาศในพื้นที่ตั้งสวนหรือให้เช็คผ่านลิงก์อันนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูการรับรองสิทธิ์ตามพื้นที่ตั้งสวนวิธีการรับรองสิทธิ์ขึ้นกับดุลยพินิจของคณะทำงานเช่นการยืนยันด้วยตนเองการทำประชาคมการรับรองตามการยืนยันของผู้ใหญ่บ้านด้วยนั่นเอง สำหรับความช้าเร็วของการรับรองแปลงอาจขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการจัดการในพื้นที่ เช่น มีเกษตรกรจำนวนมากไหม มีคนต่างพื้นที่มากไหม ต้องรับรองสถานะให้ครบทุกแปลงที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ระบบจึงจะสั่งจ่ายเงินให้ท่านได้นั่นเอง ทั้งแปลงที่เข้าหลักเกณฑ์และไม่เข้าหลักเกณฑ์ เช่น โค่นไปแล้วขายไปแล้วนั่นเองกรณีไม่มีรายชื่อก็สามารถตรวจสอบถามเหตุผลเพื่อที่จะหาสาเหตุกันได้ ทั้งนี้เจ้าของสวนสามารถอุทธรณ์ในกรณีต่างๆ เช่น เจ้าของสวน เสียชีวิตเจ็บป่วย สวนยางเปิดกรีด ขอทุนบางส่วนและอื่นๆอีกมากมายนั่นเองครับ สำหรับข้อมูลและก็การสั่งจ่ายเงิน รอบนี้ก็สั่งจ่ายไปแล้วราวกว่า 50,000 ราย เข้าเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อศุกร์ 21 ที่ผ่านมาส่วนรอบ 3 ก็คือน่าจะจ่ายเกือบอีก 100,000 ราย และคาดว่าสัปดาห์หน้าจะหลักแสนและมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตามผลการรับรองที่ทยอยบันทึก เข้าไปในข้อมูลนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวคราวสำหรับใครหลายๆ คนที่ยังไม่เชื่อมั่นกับการประกันรายได้ครั้งนี้ว่าท่านอาจจะไม่ได้เงินหรือไม่ก็คือพูดให้ฟังตามนี้เลยนะครับ รับรองแปลงของท่านไวท่านก็จะสามารถได้รับเงินไว ถ้าของท่านยังช้าก็จะลากยาวไปเรื่อยนั่นเอง อย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ให้ไปรับรองและก็สนใจกันที่จะว่าไปให้ไปหาผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนอะไรต่างๆ ภายในหมู่บ้านของท่านในที่ตั้งแปลงสวนของท่านก็คือก็กระตือรือร้นนะครับ พูดง่ายๆอย่างนี้ถึงจะได้เงินนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ